ยิงยังไงก็ไม่ผ่านอาลี นาที 86 หงส์เปลี่ยนตัว ถอดโมซาลาออกมานะครับ ฮาวิเอเลียตลงไป ฮาวิเอเลียตกลายเป็นฮีโร่ที่เหลือเชื่อนะครับ ลงมาแค่ 46 วินาที มันแผลงฤทธิ์ทันทีนะครับลูกนี้อาลีทรงเปิดยาวจากประตูนะครับ โยนยาวขึ้นหน้าไป ดาวิดนูนเยสขึ้นโหม่งเอาชนะมากินยอสกองหลังเปเชียนะครับ แล้วนุ่นเนี่ยมันเปิดออกขวาให้เอเลียต speed เข้ามายิงนะครับ ยิงเล่นทาง ดอนนารุม่าปัดโดนปลายมือนะครับ แต่ไม่พ้น ปัดไม่พ้นนะครับ บอลปลิ้นเสียบเสาไกลเฉยเลยลิเวอร์พูลขึ้นนำทันที1-0ฮาวิเอเลียตทำได้นะครับท่านผู้ชมครับลูกนี้เปเชแบ็กซ้ายลงมาประกบไม่ทันนะครับ โดนทันทีนะ โอ้โห เกมพลิกไปอีกเรื่องหนึ่งเลย <laughs> เหลือเชื่อครับท่านผู้ชมครับนะ ช่วงทดเวลาทด 5 นาทีเปเชก็พยายาม นาที 90+4 ครับนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายครับดันขึ้นมายิงเสาแรก แต่อาริซงรับไม่ยากนะครับ ลิเวอร์พูลบุกชนะปารีสแซงต์แชร์แมง1-0ทั้งเกมหงส์ได้ยิงแค่ 2 ครั้ง เข้ากรอบลูกเดียวและลูกนั้นคือประตูชัยนะครับท่านผู้ชมครับ ชนะไปเลย ส่วนเปเชนั้นทั้งเกมมีโอกาสยิง 27 ครั้ง ทั้งเกมนะครับ ยิง 27 ครั้งนะเข้ากรอบ 10 ครั้ง อาริซงเซฟไป 9 ลูกนะครับ อาลีเป็น Man of the Match นะ <laughs> เป็นเกมเหลือเชื่อจริงๆ